ไม่ใช่อ่ะมันไม่ไม่แมนอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นคนที่น่าจะเต้นเก่งสุดอะแต่จริงๆแล้วอะ น่าจะเป็นเรื่องง่ายอะการแต่โจทย์มาถึง
เปิดเพลงก่อนค่ะ
โกรธมากโกรธโกรธเป็นค้านในใจว่า ทำไม ทำไมชอบอะไรเงี้ยจะเหมาะ ผมคิดว่ามันไม่เหมาะ
เพราะฉะนั้นเราจะท้อได้ไงอ่ะเราจะเราจะยอมให้คนอื่นว่าได้ยังไงไม่ท้อหรอก
ผมเนี่ยถ้าทำอะไรไม่สนุกไม่มีความสุขเนี่ย ผมก็เชื่อว่าทุกคนนะถ้า ทำงานทำอะไรแล้วไม่มีความสุขอ่ะมันทำไม่ได้ดี
ท้อแต่ก็ไม่ถอยอะอะ
ดีขึ้นครับ
ทุกคนเลยค่ะ
ครับ
แต่มันดีขึ้นได้อีกนะคะ
ครับ
เต็มที่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่อย่างที่บอกตอนแรกคือไม่อยากไม่อยากเต้นเลยอะเพราะว่ามันแบบ มันช้าแบบผู้หญิงก็ต้องชอบเต้นเร็วๆที่มันได้สะบัดเยอะๆอะไรเงี้ยพอมันเจออย่างเงี้ยโอ้โหมันมันไม่ใช่อะไรที่เราถนัดเลยอ่ะเออพอเริ่มเห็นกระจกในกระจกอ่ะเออแล้วเรามันโอเคอ่ะเออมันไม่ได้แบบน่าเกลียดอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออเราเรามีความแบบทะเยอทะยานที่อยากจะทำต่อแล้วก็เดี๋ยวแบบทำเต็มที่ในวันเสาร์แบบดูดิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
เหมือน Egypt Dance นะคะเป็นการเหมือนระบำหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ movement เฉพาะส่วนบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันยากมากค่ะเราต้องแยกส่วนประสาทของหัวแล้วคนอินเดียยักหัวหรือว่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปเฉพาะไหล่ ตรงช่วงท้องก็ต้องไปตรงเฉพาะช่วงท้องอย่างเงี้ยค่ะและขาก็ต้องอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันยากมากไม่ใช่เรื่องง่ายว่าฝึกกันวันสองวันแล้วได้มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะบวยย่นบ่ยั่นนั่นเหรอคะมะหมี่ไม่อยากจะพูดถึงเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะย่นสมชื่อหรือเปล่าแต่ก็บอกได้เลยนะคะว่ายังไงทีม B No Hand นะคะก็จะสู้แบบ ไม่ถอยเลยค่ะระวังไว้ด้วยนะกันนะคะบวยย่นระวังจะไม่มีบวยให้ย่นนะคะ
สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่รวบรวมภาพประทับใจค่ะที่คนไทยทุกคนมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ
ส่วนภาพประทับใจในหนังสือเล่มนี้นะคะก็ถูกถ่ายโดยคุณอนุชัยศรีจรุนผู้ทองนะคะแล้วก็มีคำบรรยายจากนักเขียนรางวัลซีไรต์อีกถึงแปดท่านด้วยกันนะคะ
และรายได้นะคะเราจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชกุศล
ยังไงมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะเพราะว่าหนังสือปกทองเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ควรคู่แก่การสะสมอย่างมากเลยล่ะค่ะ
เรามาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมที่อยากเรียนเต้นละตินเหมือนกับเหล่าซูเปอร์สตาร์ โอกาสมาถึงคุณแล้ว พิเศษสุดๆ กับเวิร์กช็อปคอร์ส Latin Dance ฟรีอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ สมัครด่วนที่ Superstar Academy ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 รับจำนวนจำกัดค่ะ
ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบเพลงรายการซูเปอร์สตาร์และเพลง Fantasy World สามารถดาวน์โหลดริงโทนได้แล้ววันนี้ เพียงกดดอกจัน สี่เก้าสี่หก กดโทรออก แล้วต่อ เก้า ง่ายๆแค่นี้ก็มีริงโทนเก๋ๆจากรายการซูเปอร์สตาร์ไว้ในมือถือแล้วล่ะครับ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กโฮม อ่อนละมุนต่อผิวผ้า อ่อนโยนต่อผิวลูก
โคมไฟสุดหรูจากบริษัท Lighting House ทองหล่อจำกัด ศูนย์รวมเบนซ์คัดพิเศษเกรด A เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม
บัตรเดบิต พลัสจากธนาคารไทยพาณิชย์
กลับเข้าสู่รายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่นสอง Fantasy World อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะการแสดงของเราสำหรับทีมแรกก็พร้อมแล้วละค่ะ คือทีม No Hand ขอเสียงด้วยค่ะ ให้กับ เอส สาม มะหมี่ เอส สี่ แมทธิว เอส หก นาตาลี เอส แปด น้องตุ้ม และ เอส เก้า ออยชนาค่ะ พวกเขานะคะจะพาคุณผู้ชมไปดินแดนแห่งจินตนาการนะคะในแบบอเมริกาใต้ค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับโชว์ The American The Brazilian Carnival ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับทุกคน ผมคือแมทธิว เอส สี่ และนี่คือเมียผม ไอ้ที่เขาว่าขาวขาวหมวยหมวยน่ารักน่ารักเสียงเพราะ มันไม่ใช่ มันต้องอย่างนี้ ดำดำผอมผอม กินอร่อย ในเมื่อผมเป็นเจ้าป่าแล้วนะครับ ผมคงต้องรับประทานเนื้อสด เนื้อใหม่เรื่อยๆว้าวว้าวว้าวอะไรเอ่ย ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่เนื้อ นี่มันข้าวหลามนะครับ เดี๋ยวก็แทงซะเลย พอแล้ว ออกไป you you come